เรียกว่าลองเปิดรับดูแบบนี้ดูบ้างครับใครที่ชอบความนุ่มนวลดูดิเห็นไหม มันไม่ดิ้นเลย ครับผมสวัสดีครับนะฮะวันนี้พบกันอีกแล้วกับ พี่น้อง NRS นะครับผมนะก็วันนี้นะฮะหลังจากที่เราได้ออกสื่อของทางต้องให้เครดิตกับทาง พี่เอกโซทักนะครับแล้วก็ เอ็มรถซิ่งไทยแลนด์นะฮะต้องให้เครดิตเขาหน่อยนะฮะก็ทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สิ่งที่เราทำอยู่แล้วเนี่ยได้แพร่กระจายให้กับเพื่อนๆเนี่ยได้ทราบกันเกี่ยวกับเรื่องของคอยสปริงนะฮะเรื่องของคอยสปริงเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่า คอยสปริงเนี่ยเป็นแบบไหนยังไงกับช่วงล่างรถกระบะนะที่มีความนุ่มนวลนะครับและเหมือนลักษณะ รถเก๋งนะฮะมาดูกันนะครับนี่ อันนี้คือต้องบอกนะฮะว่า รถลูกค้าเนี่ยนะครับ ไม่ได้บรรทุกหนักนะฮะ ไม่ได้บรรทุกหนักก็เลย เลือกใช้ที่คอยสปริงได้เพราะว่ามันก็ส่วนทางต้องการความนิ่มใช่ไหมฮะต้องการความนิ่มก็คือ ต้องแลกกับ การบรรทุกที่จะน้อยลงนะฮะก็คือแต่อย่างน้อยก็500-600 โลอย่างเงี้ยมันก็ปกติอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าต่างสัมภาระได้ปกตินะฮะ แต่ก็คงไม่อยากให้มันถึงตันนะครับทีนี้คันนี้นะครับใส่โช้คช่วงล่างเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ดูระยะนะครับอันนี้ไม่ได้เว้า นะฮะไม่ได้เว้าคัสซีนะครับ นะไม่ได้เว้านะฮะคันนี้ มีระยะอยู่ประมาณ2 นิ้วนะระยะยุบยังเหลืออยู่นะครับแล้วคันนี้นะครับก็คือ อาจจะมีการบรรทุกบ้างก็เลย ใช้เป็นแหนบ2แผ่นนะฮะแต่ถ้า มันอยู่ที่การปรับเซตของแต่ละคันนะครับก็ต้องจูนกันระหว่าง ช่างคนทำกับ คนใช้รถนะฮะเราจะได้เซตให้ เหมาะสมกับการใช้งานนะครับของแต่ละคันนะทีนี้ ตัวนี้เรายังมีการปรับหนืดได้อีกนะฮะนี่เห็นไหม เราสามารถปรับหนืดได้อีก9ระดับนะฮะนั่นก็คือ ปรับความหนืดถ้าสมมติว่ารถมันเด้งเกินไปเราก็ปรับเบอร์เพิ่มขึ้นเยอะๆนะฮะเพื่อที่จะให้มัน หนึบกว่าเดิมนะฮะ ทีนี้เรามาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับคันนี้ก็คือเต็มระบบเลยนะเป็น งานของ ทางร้านไม่ว่าจะเป็นแป้นย้ายตำแหน่งโช้คนะครับ คันนี้ก็ด้านหน้าเห็นไหม ด้านหน้าตัวใหม่เป็นมองเห็นไหมนั่น <laughs> มุดตั้งป้ายด้านนี้เห็นไหม อ่ะนะครับก็ มาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับอยากให้เพื่อนได้ดูด้านหน้ากัน ทีนี้ ทรงนะครับก็เนี่ยก็ประมาณ4นิ้วเสียบนะครับด้านหลังนะฮะไปดูด้านหลังทรงแบบไม่เว้าคัสซีนะฮะถามว่ามันจะได้ประมาณไหนเนี่ยเห็นไหม มันก็อยู่ประมาณ3นิ้วหลวมๆนะครับ4นิ้วฟิตนะก็ถือว่าทรงดีเพราะว่า ไม่ได้เว้าคัสซีนะครับก็จะได้ประมาณนี้แหละครับ เรียกว่าลองเปิดรับดูแบบนี้ดูบ้างครับใครที่ชอบความนุ่มนวล แบบ feeling รถเก๋งนะฮะก็เข้ามาสอบถามกันได้นะครับกับช่วงล่าง Marvel นะฮะ นะครับก็ ตอนนี้เราออกมา ลองขับแล้วนะฮะ อันนี้ด้านหลังเนี่ยเราปรับเป็นอยู่ที่เบอร์2นะครับส่วนข้างหน้าเนี่ยเบอร์อะไรนะคือ เบอร์หน้าก็เบอร์2นะก็คือตอนเนี้ย เราเซตความนุ่มอยู่ที่เบอร์2นะครับซึ่งผมคิดว่ามันก็โอเคนะตอนเนี้ยดีเลยแหละแต่ว่าแค่ว่าเดี๋ยวต้องไปดูลูกค้าก่อนว่า ลูกค้าเนี่ยชอบ feeling ไหนนะครับอันนี้ผมได้เอาออกมา test เพื่อที่จะทำคลิปกันก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวยังไงก็ต้องให้ลูกค้าเนี่ยได้ลองกันนะทีนี้เรามาดูทางด้านหน้ากันนะครับว่าเส้นทางที่เราขี่เนี่ยเป็นยังไงตอนนี้เราใช้ความเร็วประมาณสักรู้สักเท่าไหร่ดีวะเอาแบบทรงใช้งานนะประมาณสัก ใช้งานเท่าไหร่วะ120นะประมาณเดี๋ยวลองดูนะ โอ้นิ่มจริงเหรอ เนี่ยอยากให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยได้ดูคลิปนะก็จะได้เห็นที่เราคุยกันนะครับแล้วก็จะได้เห็นช่วงล่างที่ โช้คเขาทำงานนะครับ ทำงานยังไง เดี๋ยวลองดูยาวๆเลยครับ <laughs> ลองดูแบบใช้ เหมือนใช้งานประจำวันอย่างเงี้ยลองดูเหมือนที่ใช้เราใช้เพราะว่าผมจะได้ปรับ ความหนืดของโช้คให้ถูก เหมือนใช้ชีวิตประจำวันนะลองดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง ช่วงลอยนี้แทบไม่รู้สึกว่ามันปื๊ดเลยนะ ช่วงที่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรวะตัวหนอนเหรอไอตัวหนอนถนนอะที่
ลูกคลื่น
กันเตือนอะ ที่กันเตือนปกติรถ มันจะวิ่งแบบป๊าบใช่ไหมมันจะแบบดังนะแต่ต้องแป๊บเลยนะคืออันนี้แม่ง
อันนี้มันต่างจากตัวเดิมเยอะไหมพี่ ตอนนี้
ระบบโช้คเยอะ
นิ่มกว่าเดิม feel ดีขึ้นนะครับ
จะหลับอ่ะ นิ่มนิ่มจัด <laughs> ลูกค้าจะหลับเลย นี่ขนาดวิ่งเนี่ยเห็นไหม120น้ำไม่ดิ้นเลยเห็นไหมเพื่อนๆดูดิดูดิเห็นไหม มันไม่ดิ้นเลยความเร็วดูดิดูดิดูความเร็วที่พี่เขาขับ
ขออนุญาตนะ120
เห็นไหม ก็คือย่านความเร็วที่ใช้งานปกติทั่วไป